บ้านที่อยู่ในเมือง มีปัญหาเรื่อง ไม่ได้กลับบ้าน บ่อยๆ ออกไปทำงานข้างนอก แล้วกลับมาเจอปัญหา แมว ย่องลอดช่องเข้ามา ในบ้านแล้วมาคุ้ยมาขี้ไว้ในบ้าน เพราะว่าบ้าน มีช่องอย่างเงี้ย แมวเพื่อนบ้าน นกพิราบกระรอก ชอบเข้ามาทำรัง เข้ามาอยู่ในบ้าน อันนี้ก็เป็นปัญหา ไม่ต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านเจ้าของแมว ไม่ต้องมีปัญหากับนกพิราบกับกระรอก แก้แบบง่ายๆ ด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ง่ายๆ แค่ซื้อตาข่ายพลาสติกมาแบบนี้ แล้วก็ซื้อสายรัดมาอย่างนี้ และแล้วก็เรียบร้อย ลงทุนแค่100 กว่าบาท100 กว่าบาทซื้อตาข่ายพลาสติกกับสายรัด ทำเองได้ง่ายๆไม่ต้องทะเลาะกับเพื่อนบ้านไม่ต้องทะเลาะกับนกไม่ต้องทะเลาะกับแมว ไม่ต้องทะเลาะกับกระรอก ไม่ต้องไปจ้าง ช่างให้มา โบกปูน ต่อเติมให้เสียเวลาไม่เปลืองเงินทำเองได้ง่ายๆ